สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ส.ปิ่นแก้วครับ พบพ้อกับ ส.ปิ่นแก้วนะครับเนาะ มื้อนี้ ส.ปิ่นแก้วสิพาไปเลี้ยงงัว สิออกไปเลี้ยงงัวอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะครับเนาะ ก็ไปกันหลายคนครับ ไปกับน้องกันลูกชายโทน น้องย่าลูกสาวหล่า แล้วก็ฟิกกี้เนาะครับเนาะ ไป ต่อไปนี้เฮาก็จะออกเดินทางกันไปเลยเนาะครับเนาะ ไป
บรรยากาศบ้านเฮาเด้อค่ะ บรรยากาศเย็นสบาย
ยามแลงๆ อากาศเย็นเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ อากาศบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ออกจากหมู่บ้าน กำลังสิออกจากหมู่บ้าน ก็สิมีหนองน้ำเนาะครับ นี่แหละหนองน้ำประจำหมู่บ้านของเฮา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ถึงไสแล้ว ออกจากบ้านมาถึงไสแล้ว
ฮอดโรงเรียนแล้วค่ะ
โรงเรียนไส โรงเรียนบ้านใด
โรงเรียนบ้านหนองกาบ
โรงเรียนบ้านหนองกาบครับ ตอนนี้ออกมาโรงเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ครับ ได้บรรยากาศดีครับตอนนี้ นี่แหละครับ อากาศยามแลงบ้านเฮา บ้านนาของเฮาเนาะครับเนาะ บ้านนอกของนาของเฮา ตอนนี้อากาศก็ดีดี คือฝนสิตกนี่แหละครับ แต่มันหากบ่ตก ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ มาฮอดหม่องเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ นี่ล่ะหม่องเลี้ยงงัวของน้องกันลูกชายโทน น้องย่าลูกสาวหล่า และฟิกกี้ ตอนนี้ก็มาฮอดหม่องเลี้ยงงัวแล้วครับ หลายครับงัว งัวควายของพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เอามาเลี้ยงหลายเจ้า นี่แหละครับป่าอ้อย ทางนี้ก็ป่าอ้อยครับ ที่ฝั่งด้านขวาพี้ป่าอ้อยคือกันครับ นี่แหละครับ ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ ว้าว งัวควายหลายแท้มื้อนี้แหม ซุมื้อคือบ่หลายเนาะ มื้อนี้คือหลายแท้
ค่ะ ตอนนี้กำลังปล่อยงัวกินตามทางนะคะ น้อง อุ๊ย มันย้อนแสงน้องย่า
จ้า
เป็นจั่งใดคะ มื้อนี้ฮ้อนบ่
ฮ้อนจ้า แป๊บนึงเด้อจ้า งัวสิไปลง
แล่นไล่งัวค่ะ
เดี๋ยวกินน้ำก่อน กันมาอยู่ตรงพี่
สระน้ำหมู่บ้านนะคะนี่ ไปฝั่งพุ้นก็สิเป็นตลาดน้ำของหมู่บ้านเด้อค่ะ ฝั่งพุ้นพุ้น เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ งัวก็กินน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็สิไปต่อค่ะ ไปเข้าคอกบ้านเฮาเนาะค่ะ
ไปขึ้นเลยน้องกัน เดี๋ยวแส่ไหม นี่แส่ใหญ่ๆ ดี ไปเร็ว
ค่ะ ไล่มาเรื่อยๆ นะคะ ตามทางเนาะค่ะ ลุง เฮ็ดหยังอยู่
นั่น นั่น
อันนี้ก็ป้านะคะ
ไป นี่บักหว้า บักหว้าใหญ่ตัวนี้
ยายกำลังต่อยบักหว้านะคะ บักหว้าบ้านเฮาหน่วยใหญ่ค่ะ
มาแต่ไส เล่น
โอ้ย เบิ่งท้องฟ้าติล่ะพี่น้อง เมื่อยบ่คะ ไล่มาผู้เดียวน้องยา
บ่จ้า
<laughs> พุ้นนะคะ อันนี้ก็งัวสองตัววังมาวังหันนะคะ อันนี้ก็กลุ่มหนึ่งมาก่อนเขาบ่รอหมู่รอพวก
มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้จ้า